ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ข่าวดาวกระจายค่ะ
น้ำหวาน ไฮโซเเชมป์หวานหนัก ลงภาพคู่รัวๆ เจอชาวเน็ตทักหน้าคล้ายกัน เป็นคู่รักที่ผ่านเรื่องราวดราม่ากันมาหมาดๆสำหรับคู่ของน้ำหวานเดอะเฟสหรือน้ำหวานรักนภักกับไฮโซหนุ่มแชมป์จิรัตน์หลังจากเปิดตัวกันอย่างเป็นทางการ ก็ดูเหมือนว่าจะมีโมเมนต์สวีทหวานออกมาเรื่อยๆ อย่างภาพล่าสุดในอินสตาแกรมของสาวน้ำหวาน ก็ได้โพสต์ภาพสวีทคู่กับไฮโซเเชมป์ขณะที่ทั้งคู่นั้นนั่งกอดกัน แถมไฮโซเเชมป์นั้นยังจุ๊บเบาๆที่ข้างแก้มของน้ำหวานอีกด้วย โดยโพสต์ระบุแคปชั่นว่า "It was not love at first sight, but we turned out okay." ถึงไม่ใช่รักแรกพบ แต่ก็ออกมาดีนะ